ก็จิค่ะเป็นลูกของคุณแม่ชิสากันค่ะธนพรเวสุภาพรค่ะเป็นพี่สาวของผมเองวานิสาพาณิชวิทย์นะคะเป,เป็นแม่ของในว่านค่ะ,ในในะเ,เนนดือนเพน,นค่ะลูกของคุณเป็นลูกของแล้วหรอลูกคือละคร ่อนเด็กก็ดื้อดื้อมากเลยไงจะพูดว่าตีก็ไม่น่ามีนะอยการตีลูกเนี่ยถือว่ามันเป็นสิทธิโดยชอบธรรมของคนเป็นแม่การมายมไม้ผันเสื้อไม้เรียวไม่รู้ว่าพ่อจะทําไว้ทําไมอันนึ้งไ่หยิบไม้มาเลยเลือกเอาใส่เก่งหลายชั้นกันเลยคอดังเก่ว เขาไม่ต้องเรียนที่หนึ่งให้เราเลอยเลิศเพียงแต่เขาไม่ทําให้เราปวดหัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เราคิดว่าที่สุดที่สุดของเราแล้วเห็นเขามาถึงขนาดนี้แล้วแม่คิดว่าแม่นอนตายตาหลับลูกฉันอะ่ะจะเป็นอะไรก็คือลูกอะ่ะก็เรียกลูกอะ่ะก็ลูกตลอดอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจตลอดนะไม่ได้ยอนะไม่ได้อวยด้วยแต่จริงๆเขาเป็นอย่างนั้นคนที่ภูมิใจมากกว่าก็ <c oughs> เ,าเป็นผมที่ได้เป็นลูกเขามากกว่า แม่ก็ดูอย่างหนึง่งลูกก็ดูอย่างหนึง่งดูเป็นคนละทางมันน่าจะมีจุดตรงกลางร่วมกันนะ,ะเกษียณสำราญจะเป็นเพื่อนแท้ในวัยนี้แล้วก็จะเป็นเพื่อนแท้ในวัยลูกๆที่ยังนึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าพ่อเราแก่แม่เราแก่ขึ้นจินตนาการไม่ออกว่าจะเป็นยังไงก็ดูอันนี้แหละครับน่าจะมีแต่ความสุขสนานกดไลค์กดแชร์ใช่ไหม <S <S เฮ้ยลูงานกดกระดิ่งด้วยนะคะสุดยองเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวด้วยกันสำราญจริงๆ,ๆ